สวัสดีครับ วันนี้ปันจะพามาแก้โจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์เขาบอกว่าเด็กหญิงสมพรสมัครสมาชิกเป็นเงิน 200 บาท ค่าแรกเข้า 20 บาท แล้วพอจ่ายพวกนี้เสร็จเหลือเงินอยู่ 175 บาท โจทย์เขาเลยถามว่าก่อนหน้านี้มีเงินเหลือเท่าไหร่
มีเงินอยู่เท่าไหร่
เรา ก็จะให้ x คือก่อนเงินทั้งหมด ก็ต้องเอาไปลบกับ 200 แล้วก็เอามาลบกับค่าแรกเข้า ลบกับ 20 เหลือก็เอามาไว้อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เป็น 175 สมการข้อนี้ง่ายๆ ก็คือ x ลบ 200 เราจะย้ายไปทีละตัว เท่ากับ 175 บวก 20 เท่ากับ ลบ 200 175 บวก 20 ได้ 195 190 195 แล้วก็ย้าย 200 ลบ 200 ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นบวก 200 x ก็เหลือแค่ตัวเดียว 195 บวก 200 ก็เป็น 395 คำตอบก็คือ x เท่ากับ 395 หรือว่า เด็กหญิงสมพรก่อนหน้านี้มีเงิน 395 บาทครับ